สวัสดีเพื่อนๆชาว biker ทุกคนครับผม วันนี้เราจะไปขับ รถ เล่นเมืองพัทยา เราจะไปขับรถเล่นแบบว่าเลียบหาด เลียบชายหาดเมืองพัทยานะครับ เราจะขับเส้นทางที่มัน มีหน้าหาดยาวๆครับ และมีของขายเยอะๆ โอ้โหโดนกล้อง ขับไปแบบ slow life ไม่รีบ ที่จับโทรศัพท์รุ่น Limited Edition นะครับ ต้องใช้ยาง ไม่ใช้ไม่ได้นะ มันจะไม่ Limited ขำสิครับ รออะไร เราจะขับจนกว่าน้ำมันจะกระพริบนะ ตอนนี้น้ำมันขึ้น2ขีด แต่สตาร์ทไปก็จะเหลือ1ขีด เพราะว่าสตาร์ทที ซดน้ำมันจัด เฮ้ยรองเท้ายังไม่แน่น
ทำไมไม่ใส่เสื้อแขนยาว
โอ้ย อะไร let's go ผมจะพยายามขับให้ประหยัดน้ำมันที่สุดนะครับ วิธีการขับให้ประหยัดน้ำมันนี่ผมจะบอก เทคนิคคร่าวๆนะครับ ขับยังไงก็ได้ให้ถึงเกียร์4เกียร์4ขึ้นไปจะประหยัดน้ำมันนะครับผม สำหรับ Yamaha YZF R7 นี้นะ รุ่นอื่นผมไม่รู้นะ แต่ถ้าให้ลอง คิดในบอกในแง่คิดของตัวผมเองก็คือเกียร์1ถึงเกียร์3มันจะรอบจัดรอบสูง พอใส่เกียร์4ปุ๊บอัตราการกินน้ำมันมันเปลี่ยนทันทีเลย ผมเคยลองสังเกตดูแล้ว ถ อัตราการกินน้ำมันเกียร์1ถึงเกียร์3นี่5กิโลลิตรถึง15กิโลลิตร ไม่เยอะไปกว่านี้ละ นี่คือสุดๆละ แต่ถ้า ขึ้นเกียร์4มาปุ๊บก็จะเป็น18กิโลลิตร จนถึง24กิโลลิตรประมาณนี้ แต่ขึ้นเกียร์5เกียร์6ก็ ผมขับประหยัดสุดได้ประมาณ40กิโลลิตรนะครับ ตรงนี้ จะเป็นร้านอาหารลุงสวัยกับครูเป็นนะครับผม คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ โอ้ยแต่รถเยอะมาก ตรงนี้เป็นร้านอาหารปูเป็นนะครับผม ที่จริงผมว่าจะโผล่มาซอยปูเป็นนี่แหละ แต่ว่ามันไม่ได้บรรยากาศ ระหว่างทาง มันเป็นถนนใหญ่อันนี้ผมเลาะ ทางเล็กทางแคบๆมา อันนี้จะเป็น ชายหาดจอมเทียนนะครับ จอมเทียนใช่ชายหาดจอมเทียนไม่ใช่นาจอมเทียนนะครับนาจอมเทียนจะ อีกทางหนึ่งแต่ใกล้ๆกัน นี่ชายหาดจอมเทียนแต่ เยอะมากครับดู แต่ก่อนนี้ยังไม่มีครับ เพราะว่าเขาทำ เพราะว่าทรายมันลงต่ำกว่านี้นี่เขา ดูดทรายขึ้นมาข้างบน ดูดทรายขึ้นมาข้างบนก็สามารถแบบว่านั่งกินข้างทางได้อะไรเงี้ยก็มีรถพวกนี้มาจอด ขายเต็มเลยนะครับ น่านั่งมากดูแต่ละร้าน บรรยากาศโคตรได้เลย มีทุกอย่างอ่ะมีทุกอย่างให้กิน <laughs> อยากกินอะไรเลือก เดินเลือกได้เลยฮะ อันนี้อะไรราชากะบับไก่ครับผม ราชากะบับไก่ ขับเกียร์หนึ่งยาวไป อัตราการกินน้ำมันเกียร์หนึ่ง มันยังไม่ขึ้นครับล้อไม่หมุน มันจะขึ้น ต่อเมื่อเราหมุนได้ความเร็วคงที่ ในตอนนี้ประมาณ17กิโลลิตร เกียร์หนึ่งนะ ด้วยความเร็วเท่านี้ แต่มันเปลืองกว่า ถ้าเราขับด้วยความเร็ว 60 กิโลลิตรในเกียร์ 4มันจะประหยัด พอๆกันแต่ว่ามันจะถึงเร็วกว่า แต่อัตราการกินน้ำมันพอกันกับเราขับเกียร์หนึ่งด้วยความช้าแค่นี้ โอ้ร้านนี้น่านั่งมาก ไม่รู้ว่าจะแวะร้านไหนดี หรืออาจจะไม่แวะมาขับรถเล่นเฉยๆนะทริปนี้ หน้าหาดจอมเทียนนี่ยาวมากนะ ถ้าขับรถติดอย่างนี้น่าจะ เกือบชั่วโมงได้มั้งครับจะสุดหาด <laughs> ตอนนี้ฮีเตอร์ทำงานพัดลมระบายความร้อนของหม้อน้ำทำงานแล้วนะครับ ขับเกียร์หนึ่งนานเกิน อันนี้อุณหภูมิน่าจะประมาณ100 องศาอัพละ ไหนเราขอดูก่อน100 องศาพอดี ลดเหลือ98แล้ว ไม่ได้ขยับเลย มาจนถึงบัดนี้ยังไม่สุดทางนะครับผม คนเยอะมากครับวันนี้วันศุกร์ด้วยผมคิดผิดแล้วที่มา น่าจะมาวันจันทร์อังคารพุธพฤหัส หรือไม่ก็เป็นวันธรรมดาที่ไม่ใช่วันหยุดนักขัตฤกษ์ วันศุกร์เสาร์นี่คนจะเยอะมากเลยฮะ อาทิตย์ก็จะเยอะเหมือนกันแต่ไม่เยอะเท่าศุกร์เสาร์ อันนี้คนน่าจะมาจาก จังหวัดใกล้เคียงนะครับมาเที่ยวกัน นี่กรุงเทพเนี่ยโซนปริมณฑลนี่น่าจะมาเยอะ แล้วก็ระยองอะไรเงี้ย จันทร์เงี้ยก็มา โอ้ยนี่คันหน้านี้แพร่ มาไกลเหมือนกันนะครับเนี่ยอยู่ฝั่งไหนวะแพร่ แพร่อยู่ภาคไหนวะเนี่ยลืมแล้วนะ ตกประวัติศาสตร์ตกสังคมซะด้วย ขึ้นเกียร์สองไม่ได้เลยครับ โอ้105แล้ว ตรงนี้ก็จะเงียบหน่อยครับถัดมาจากตะกี้ประมาณ ผมขับเรือมาประมาณ20 เมตร เงียบเงียบกว่าฝั่งติดกันเนี่ยแหละฮะแต่ว่ามันจะเงียบกว่าเพราะว่ามันรถที่จอดขายอ่ะเขาไม่ได้จอดขายส่วนใหญ่จะมีรถ คนที่เขามาเที่ยวจอดก็เลยเงียบโซนนี้ แล้วก็เขาไม่ได้ตั้งร้านตรงหน้าหาดด้วยตรงเนี้ย แต่ก็ยังมีคนเอาของมาตั้งมานั่งกินนะ เพราะว่ามันโล่งมันเงียบดีฮะ ตรงนี้ก็จะ เป็นโซนพื้นที่ติดกันกับ เมื่อกี้นะครับตรงนี้ก็คือเขามันมีที่จอดรถเยอะตรงนี้เขามาจอดขายกัน ก็เลย คนเยอะคนแน่น เอาง่ายๆว่าตลอดหาดที่ขับมาเลยมีคน แน่นทั้งหมดเลยครับ
อยากไปหาดิ
ไม่เต็งจะนั่งไหนจอดถามก่อน
ไม่รู้เขาไม่ได้จะมานั่งนั่นหน่อย
แล้วจะกินอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาไม่กินนะ
ก็ไม่มีอะไรกินอ่ะ
ซื้อกลับไปกินห้องก็ได้
ยังไม่กินอะไรเลยเหรอ
เขาอยากกินไอ้ต้มเปื่อยเขาจะกลับไปปรุงไปต้มกิน
แล้วจะกลับตอนไหนอ่ะ
ครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ แต่ก่อนมันยังไม่กั้นนะเพราะตอนนี้เขาทำ ชายหาดให้มันสูงขึ้นเขาดูดทรายจากทะเลมาถม ตรงนี้เป็นจุดที่พวกเราชอบมา meeting กันนะครับ เดินนาวจอมเทียน นี่วันนี้มี FZ09 กับ CBR 650F ครับผม ทักทายหน่อยเสโอมกับเสแจ็ค อันนี้เป็นรีโมท นะ เวลาเราขับเราก็ใช้รีโมทกดเอากดถ่ายเอา ดีกว่า ไอตัวเนี้ยเห็นอยู่แต่ว่ามัน ไม่แน่นพอ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันนะครับผม